ครับผมสวัสดีครับผมนะ ลุงพลพามาใส่นอบันนี้เนาะ นะครับผม อันนี้คือที่ไหนครับ อันนี้คือที่ไหนครับ
โอ้ยรับโชคแล้วพี่น้อง
โอ้พ่อบ้านใจกล้าเนาะเจ้าเนาะพ่อบ้านใจกล้าเนาะเจ้าเนาะ
ไม่สู้แล้วหนีแล้ว
โอ้ยสวยนะ สวยจัง ทางเข้าเข้าทางนี้
อ๋อมีเดินรอบด้วยเหรอ
ใช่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  ไปเราไปดูนะ เราไม่ต้องไปมุงกับเขา เราเดินทางนี้ดีกว่า เราก็เดินตามทางของเรา
คุณขอเดินตามทางของคุณโอ้มีน้ำ
อุ้ย
ยอด
โขดหินเลยเนี่ย
เอออยู่บนโขดหินแล้วสุดยอดมาก
เฮ้ยสุดยอดเนาะ อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอดแก้วแก้ว
อู้
นี่ครับผม หลวงพ่อทันใจ
โอ้โห
โอ้ยหลวงพ่อทันใจพา เอฟ ซี มาไหว้นะ เอฟ ซี ไหว้เลยนะครับผมนะ <coughs> สาธุสาธุนะครับผม
ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผม
ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วัดอะไรนะเมื่อกี้
อืม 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 <laughs> เราก็เดินกรุณาถอดรองเท้าอ๋อต้องถอดรองเท้านะ
ถ้าเข้าไปด้านในใช่ไหม
ใช่เข้าเข้าไปนี้นะ
ไหนเขาเขียนตรงไหน
ทางขึ้นฟึบ แล้วเราไปทางนี้ อันนี้อันนี้ไม่ต้องถอดละมั้ง
ใช่ครับถ้าเข้าด้านใน
ถ้าเข้าด้านในถอดรองเท้าไว้นี่ โอ้โหตรงตรงนี้จะเป็นโขดหินเลยนะจิโกะจิโกะลองปีนขึ้นไปตรงนั้นดิ
ไม่ได้ดิ โอ้อย่าดื้อดิ
<laughs> โอ้ <coughs> กุฏิเราเราจะเอ่อจำวัดที่นี่ไหม โอ้นี่ไงพระพุทธรูป ประจำวันเกิดเปล่า นี่ครับผมเนาะ
หินสวยนะตรงนี้เป็นน่าจะเป็นหินตามธรรมชาติเลยนะ
เป็นก็โขดหินเลยล่ะ ดูดิดูดิ
ครับผม สวยมาก
นี่เราก็ ดูล่อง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 
เจ้านางเกศแก้วประกายมณี
มาดูล่องน้ำได้ได้ยินเสียงน้ำโตนจากจาก น่าจะเป็นถ้ำนาคา โอ้ก็ทำกุฏินี้เลย โก ทำกุฏิบนก้อนหินเลยอ่ะ กุฏินี้อยู่บนก้อนหินเลยนะครับผมนะ ย้อนมา กุฏินี้อยู่บนก้อนหินเลย
สุดยอดสุดยอด เป็นน้ำธรรมชาติเลยนะผมเขาทำบนโขดหินก้อนหินเลย
นี่สักการะกราบไหว้นะครับผมนะครับผม เนาะอันนี้ปู่อะไรเนี่ย โอ้เจ้านาง เจ้านางเกศแก้ว ประกายมณีโอ้ โอ้เจ้านางเกศแก้วประกายมณี สุดยอด เจ็ดสี อันนี้ก็ พระประจำวันเกิดนะครับผมเนาะ อ่า พระประจำวันเกิดนะ เอฟ ซี นะอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธ พุธกลางคืน พุธกลางคืนสีดำป่ะ อืม นะครับผม พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อันนี้วันอะไร <coughs> ห้ามลง องค์พ่อปู่สุทัศน์ บรรพตนาคาธิบดีแม่ย่าขันทอง นาคาเทวีนะครับผม อ๋อนะครับผม นี่ครับผมสวยงามมากครับ อยู่บนเขาเนาะ เออนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายยานบารมีนะครับผม อ่ะ เฮ้ย รอยอะไรรอยเท้าใครเนี่ย ห้อยเท้าไหนห้อยเท้าซ้ายปะ เท้าซ้ายเนี่ยนอนนิ้วโป้อยู่คุณ
ขวา
เนี่ยเท้าซ้ายนี่นิ้วโป้ง
อืม
<laughs> จุดโยนเหรียญเสี่ยงทาย เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ห้ามลงเอา <coughs> ห้าม
โยนเหรียญตรงไหนอ่ะ
นั่งไงใส่หลุมมา
มาถ่ายนี่หน่อย เราจะ โยนกุญแจรถพี่นาทีนะ
<laughs> เดี๋ยว เอากุญแจรถพี่นาทีเหรอ
ได้เหรอเอานี้นี่แล้ว
<laughs> ไม่มีเหรียญใช่ไหม
ถ้าเข้าคือ
เออถ้าเข้าถือเรามีบุญจะได้เดินกลับ เฮ้ยเฮ้ยเดินกลับเลย
เอาลูกไหนลูกไหน ลูกไหนลูกไหน ลูกไหน
ดูกลางดิ
ไหนลูกกลาง
ตรงกลางนั่นนะ เว้
โอ้ลงเออโยน
ย เซียนโยนเหรียญ
เอาลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้
เอา
เอา
โอ
เอ้อ
เอาเอามาบาทหนึ่งดิ สองบาท อืม
เราต้องลงเราต้องลง
ดูแรก ดูกลาง
อื
โอ้โห
ม
เราต้องลงเลยจึ๊บเลยนี่
โอ้โห ลงแล้ว
<laughs> ลงแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้ว ลงน้ำ
เรียบร้อย
พี่อาที โยนกุญแจรถพี่เรียบร้อยแล้วนะ โยนกุญแจรถลงนี่เนี่ย <laughs> เออ
เพื่อนพันพังเลยเนาะ
ไม่น่าจะพัง
พัง
เอาพังอ่ะ น่าจะทำ
จะบริก็จะบริเจาะ
อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ขึ้นมาบ่ ผมก็
อาจจะเป็นน้ำเซาะ
น้ำเออน่าจะน้ำเซาะ โอ้นี่ครับผม นาคราชองค์ใหญ่ สวยงามมากครับ เอฟ ซี นะ ต้องดูแบบมุมนี้
เอาลง ตกปลาเลย
โอ้ยเจอกันยาก
ปลายังไงแบ่งแล้วไงอืม น้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยี่
วาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาง พญานาคาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตัง กายาจิ กายวาจังวาจะจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจะ มหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตัง กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาง พญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตัง สามห้า